มันดูดขึ้นแล้วมันส่งได้ไกลไหมอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ เนี่ย ฉีดไปได้6 เมตรนะครับ ตีไว้6 เมตร มาต่อ PE นะครับ อันนี้เป็น1 นิ้ว อันนี้เป็น6 หุนนะครับ น่าจะ6 หุนนี่ แผงเนี่ยนะครับ แผงเก่าที่ผมเคยรีวิวตลอด สวัสดีครับ ช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพา มาเบิ่งปั๊มที่ราคาประหยัดนะครับ เนี่ยน้ำเต็มแล้ว ไอ้ มันแห้งนะครับ ตรงนี้นะผมก็เลยเอาน้ำ มาใส่นะครับ ปั๊มน้ำตัวนี้เป็นปั๊มน้ำราคาถูกนะครับ ประมาณน่าจะ720 บาท อันนี้คือ ความแรงของน้ำนะครับ ความแรงของน้ำนี่คือ โมเมนต์ว่าต่อ10-20 เมตรนะครับ อันนี้เนี่ยน่าจะประมาณ40 เมตรโดยประมาณนะครับ ยังฉีดได้อีกอยู่ นะครับ ฉีดได้ไกลอีก นะครับ ตอนนี้เวลา 11 นาฬิกานะครับ เนี่ย ผมก็เปิดอย่างนี้เลยทิ้งไว้เลยนะครับ อันนี้เป็นปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ราคาถูกนะครับ ประมาณ720รวมส่งนี่แหละประมาณนี้นะครับ มันเป็นระบบแปลงถ่านนะครับทีนี้ผมจะพาย่างเบิ่งนะครับว่า ผม ต่อมาจากไกลขนาดไหน ต่อมาได้ไสนะครับ เนี่ย ตรงนี้นะครับ ตามสายไปเลยนี่ สายมันจะไปนู่นนะครับนี่ มาต่อ PE นะครับ อันนี้เป็น1 นิ้ว อันนี้เป็น6 หุนนะครับ น่าจะ6 หุนนี่ ไป เดินไปเลย ท่อ PE นะครับผมจะเอาไว้ หลังบ้านนะครับ หลังบ้าน พอแดดออกก็ สามารถทำงานได้เลย มาครับ นี่คือหลังบ้าน เนี่ย เวลามันแห้งมันก็แบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือมี นี่คือ แปลงหญ้า ที่ไม่มีอะไรแล้ว หญ้ากับ แผงนะครับ แผงเฮากับไซส์แผง330 วัตต์นะครับ นี่นะครับ ถึงแล้ว นี่ ทางนู้นนะครับผม นะครับ นี่ มานี่ สายไฟนะครับ สายไฟเดี๋ยวผมให้เบิ่งสายไฟ นี่สายไฟคือมันเป็นปั๊มที่ผมถอดออกพวกปั๊มบัตเลตเล็กๆนะครับ ผมถอดออกแล้วผมเอาปั๊มตัวนี้มาทดสอบให้ FC ได้เบิ่งนะครับ นี่ ปั๊มน้ำมันจะอยู่ข้างล่างพูดนะครับ เดี๋ยวผมจะยกขึ้นมาให้ดู แผงเนี่ยนะครับแผงเก่าที่ผมเคยรีวิวตลอดนะครับ330 วัตต์8 แอมป์37 โวลต์นะครับนี่ แผงตัวนี้เนี่ย FC จะเห็นตลอดนะครับ แล้วทีนี้ <coughs> เดี๋ยวลงไปเบิ่งปั๊มกันนะครับ ความสูง ผมกะประมาณ4 เมตรนะครับจากนู่นขึ้นมาข้างบนนี้แล้วก็ยาวไปพุ่นประมาณ 40-50 เมตรนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับหลายคนก็ถามว่า เอ๊ะ มันดูดขึ้นแล้วมันส่งได้ไกลไหมอย่างนี้นะครับ ผมก็บอกได้เลยโอ้ยได้เห็นไหมครับ โอ้ยสิได้ลงให้เบิ่งเลยเนาะ ลงก็ลง ผมลงเลยนะครับนี่ ลงให้ดูเลยนะครับ เนี่ยครับ นี่ ปั๊มน้ำของผมเป็นตัวนี้นี่เห็นไหมครับ เนี่ย เป็นฐานสีดำนะครับเป็นฐานสีดำ เนี่ย ตัวนี้เป็นแปลงถ่านนะครับแปลงถ่านก็ ถ้าเฮาเฮ็ดการเกษตรเล็กๆน้อยๆนะครับใช้วันละ 2-3 ชั่วโมงเอ้ยวันละชั่วโมง2 ชั่วโมงนี่ก็ถือว่าโอเคนะครับแปลงถ่านนี่ เนี่ยปั๊มแปลงถ่านแบบนี้ อันนี้เป็นท่อ6 หุนนะครับนี่ ผมต่อขึ้นไปข้างบนเลย ต่อขึ้นไปข้างบนนู่นนู่นนู่น นู่นประมาณ4 เมตรนะครับประมาณ4 เมตร ถ้าสูงชัน เห็นไหมครับ อันนี้คือ ผมอยากให้เบิ่งในแนวทางที่เฮาประหยัดนะครับสมมุติว่าเฮามีแผงมือสองเดี๋ยว สมมุติเฮามีแผงมือสองนะครับ เราไม่รู้ว่าปั๊มตัวไหนที่จะใช้ได้นะครับ ผมแนะนำให้ใช้ปั๊มตัวนี้ก่อน ปั๊มตัวนี้ก่อน เนี่ยจากนี้นะครับ ผมพาย่างเมื่ออีกก็ได้นะครับจากข้างล่างหมดนะครับใช้แผงเดียวนี่ นิ้วนึงนะครับนี่ คือ ถ้าเขาส่งแนวราบมันส่งได้ไกลอยู่แล้วนะครับ ส่งได้ไกลอยู่แล้ว ปลายสายกะความแรงกะ ประมาณที่ เห็นนะครับประมาณที่เห็น เนี่ยถึงแล้วนะครับย่างมาถึงแล้วตอนนี้ <laughs> เปียกเบิด มีแต่ขี้ตมนะครับ นี่ความแห้งสับนี่ครับนี่ แล้วก็ฉีดไปได้ ฉีดไปได้6 เมตรนะครับตีไว้6 เมตร กับราคา700นะครับ แล้วก็แผงมือสองนะครับ ถ้าแผงมือสองประมาณ1,000 กว่าบาท มันก็น่าสนใจนะครับ ตีไว้ประมาณ 2,000 สำหรับรดน้ำทำการเกษตรแบบรดผักธรรมดานะครับ มีสระแล้วก็รดผักธรรมดาเนี่ย มันก็น่าสนอยู่นะครับ เนี่ย ผมก็ปล่อยไปเลยนะครับ ตอนนี้คือทดสอบความทนของปั๊มตัวนี้นะครับ ว่าคือผมจะปล่อยวันละ 2-3 ชั่วโมงเห็นไหมครับ เปียกเบิดแล้ว แล้วให้มีหญ้ามันขึ้นนะครับ ตรงไหนที่ผมปล่อยน้ำไปมันก็หญ้ามันจะเขียวๆนะครับ นี่ อันนี้คือประโยชน์นะครับ คือทำเฮ็ดให้เบิ่งเลยนะครับ ว่ามันสามารถดูดแล้วส่งน้ำได้ไกล ค่อนข้างไกลเลยนะครับ ค่อนข้างไกล ที่จริงนะไปถึงนู่นนะครับ ไอ้ถังสีฟ้านะครับ นี่ มันจะมีสาย PE ต่อไปถึงสีฟ้าเลยครับ ถังสีฟ้านู่น ครับ โอเคนะครับทำไอ้ผม ทดสอบให้ดูนะครับว่า ผมซื้อปั๊มมาราคา720 บาท ต่อตรงกับแผงเลยค่ะพอแดดออกมันก็ทำงานเลยนะครับ โอเคนะครับ นี่เห็นไหมครับ การันตีน้ำ ขังเลย ยังไงก็อย่าลืมกด LIKE กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับทำให้ดูแล้วนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ